สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เนาะ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้า หกแปด วันนี้เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดพอดีเลย วันครบรอบวันคล้ายวันเกิดพอดีเลยนะ ออกกำลังกายกันนะ ไม่ได้ออกมาสองสามมือ สองมือเนาะ มื้อนี้มือที่สาม <laughs> อันวันเสาร์ฝนตกเมื่อวานกับอันติดธุระเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อวยพรวันเกิดขอเด้อครับพี่น้อง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สุขสันต์วันเกิดตัวเอง สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม มื้อนี้ฝนบ่ตกเลย สี่สี่ สี่ห้า เล่นลูกกิ้งอยู่สวนลมมณีนาน สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ เมื่อย แต่ว่าบ่เมื่อยเด้อเมื่อยอยู่เด้อ เข่าข้อยดำหมด อืม เล่นลูกกลิ้งแล้ว ก็ก็มาเล่นสปริงต่อจั่งซี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สุขสันต์วันเกิดครับ สุขสันต์วันเกิดตัวเอง <laughs> สิบห้า สิบหก วันนี้วันคล้ายวันเกิดเนาะ สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเก้า เดือนเก้า หกแปด เนาะ สี่สิบห้าปีแล้วค่อย สี่สิบห้าปีแล้ว เล่นลูกกลิ้ง เล่นสปริง อยู่สวนลมมณีนาถเนาะ มื้อนี้วันจันทร์ มื้อนี้บรรยากาศอบอ้าวพี่น้อง บ่มีลมเลย บ่ซื่อ บ่สมชื่อว่าสวนลมเลย <laughs> สวนลม สวนลมบ่มีลมเลย อืม อ่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้านะครับ สวัสดีครับ